วิถีกะเทยแก่ Bucket สวัสดีค่ะ ฉันมาพร้อมกับสติสีสมบูรณ์หรือยัง <laughs> ค่ะ วันนี้มาดู Transformer นะคะ ก็เลยต้องซื้อ Transformer มา ขอเริ่มที่ Topper ก่อนเลยละกัน อ๋อ อันนี้เป็นเซต Topper นะคะ ความจริงมันมี2รุ่นนะ ค่ะ อันนี้เป็น Bumblebee ก็มี Optimus Prime ด้วย ส่วนอีกนิดนึงจะเป็น bucket นะคะ เป็นแบบนี้ นะคะ bucket นะคะ ราคา 350 บาทนะคะ พร้อมป๊อปคอร์นแล้วก็น้ำนะคะ น้ำมาเป็นแก้วแบบนี้ วันนี้เลือก Bumblebee มาเพราะว่า ตัว bucket มันเป็น Optimus Prime ไปแล้วนะคะ ก็เลยไม่เอาเอา Bumblebee ดีกว่า นะคะ อีกหนึ่งเซตจะเป็น bucket set นะคะ ก็ 450 บาทนะคะ พร้อมป๊อปคอร์นแล้วก็น้ำ ค่ะ อย่างที่ให้ดูเมื่อกี้ มาเป็นตัวแบบนี้ ขออนุญาตนะคะ จะได้เห็นว่าดิฉันซื้อใหม่จริงนะ ไม่ได้ไปแอบถ่ายของเขามานะ ซื้อเก็บ จริงๆ ดูสิ ยังอยู่อย่างนี้อยู่เลย นะคะ สวยดีค่ะ เป็นหุ่นพร้อมสับมาก นะคะ สวยค่ะ สวย ใครชอบเซตไหนนะคะ ก็มาตามเก็บกันได้นะคะ ที่ Major ทุกสาขานะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ Topper นะคะ น้ำป๊อปคอร์นพร้อมหัวมันนี้นะคะ 350 บาทนะคะ แล้วก็ bucket นะคะ ตัว bucket นะคะป๊อปคอร์นแล้วก็น้ำนะคะ 450 บาทนะจ๊ะ เรียบร้อยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ไปแล้วพร้อมจะไปดูหนัง นะคะ <laughs> ก็ขอให้สนุกกับการเก็บแล้วก็ขอให้สนุกกับหนังด้วยนะคะ กับ Transformer นะคะ วันนี้ไปละค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย